สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องน้องกันแล้วนะครับกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตลอดนี้เป็นวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 และข้อมูลพร้อมๆกันเลยครับว่าพื้นที่ใดบ้างจะมีฝนครับ เริ่มกันที่ภาพแรกนะครับเป็นข้อมูลแผนที่อากาศผิวพื้นอย่างคงเห็นร่องมรสุมนะครับผ่านภาคใต้ตอนล่างประกอบกับมรสุมดอกเฉียงเหนือนะครับปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนครับ มาแลภาพถ่ายดาวเทียมกันบ้างครับจะเห็นจากข้อมูลครับจะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆกลุ่มฝนนะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับตั้งแต่ชุมพรลงมาแล้วก็บริเวณอ่าวไทยครับ มาแลเรดาร์ชุมพรกันบ้างครับเห็นกลุ่มฝนนะครับเล็กน้อยขึ้นกำลังแรงนะครับปกคลุมของชุมพรนะครับแล้วก็อาศัยฝั่งสุราษฎร์ธานีครับมีแนวโน้มเกิดตัวเข้าหาฝั่งครับ เรดาร์ทิ้งพานะครับเห็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงกำลังแรงนะครับของกระจายทั่วนะครับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีนะครับก็นครศรีธรรมราชนะครับ นาชายฝั่งของ Songkhla กับพัทลุงนะครับแล้วก็ปัตตานีนราธิวาสนะครับไงฝากพี่น้องนิดนึงครับวันนี้ฝนค่อนข้างจะเยอะนิดนึงครับจะมีข้าวตอนเย็นตอนวันครับ มาเลยรายงาน อุณหภูมิกันบ้างครับอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกนะครับสูงสุดเมื่อวันนี้วัดได้ที่31องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับส่วนต่ำสุดนะครับวัดได้ที่ 22.1 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ มาเลยรายงานฝนครับรายงานฝน24ชั่วโมง7โมงเช้าของเมื่อวาน7โมงเช้าวันของวันนี้ครับเป็นกลุ่มฝนนะครับค่อนข้างกระจายดีนะครับ ปริมาณฝนสูงสุดได้ที่ 71.4 มิลลิเมตรนะครับที่เรดาร์ทิ้งผาจังหวัด Songkhla ครับ มาแลข้อมูลกันแล้วนะครับมาแลพยากรณ์ภาคใต้ฝั่งออกกันนี้ครับบ้างครับเห็นว่ามีกลุ่มฝนนะครับในหลายพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักถึงหนักมากในบางแห่งครับมาแลจังหวัดกันบ้างครับ เพชรบุรีที่ 40% ของพื้นที่ประจวบชุมพรที่ 60% ของพื้นที่แล้วก็มีหนักได้บางแห่งครับส่วนสุราษฎร์ธานีลงมานะครับจะมีฝน 70% ของพื้นที่และก็หนักถึงหนักมากในบางแห่งครับและอุณหภูมิกันบ้างครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 27-37 องศาเซลเซียสนะครับยังไงฝากเตือนพี่น้องนิดนึงครับระยะนี้นะครับอาจจะมีฝนค่อนข้างจะเยอะสักนิดนึงครับระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากได้ครับ และลมกันบ้างครับลมตอนนี้นะครับก็ยังเป็นกลุ่มออกเฉียงเหนือนะครับความเร็วอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรเป็นฝนฟ้าคะนองก็มาว่า2เมตรได้ครับ มาถึงคำเตือนนะครับเราเห็นว่าวันนี้นะครับจนถึงวันที่ 11นะครับยังมีลักษณะของร่องมรสุมนะครับพัดผ่านใต้ตอนล่างแล้วก็มีมรสุมกำลังปานกลางนะครับพัดปกคลุมในอ่าวไทยตอนบนแล้วก็ภาคใต้ตอนบนทำให้แต่ชุมพรลงมานะครับจนถึง นราธิวาสนะครับยังคงมีฝนหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะครับให้พี่น้องนะครับอีกครั้งหนึ่งย้ำเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งให้ระมัดระวังเรื่องของอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากได้ครับอาจจะทำให้พื้นที่เสี่ยงนะครับให้ระวังสักนิดนึงครับอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันหรือน้ำป่าไหลหลากน้ำตะเลียงเลือดินโคลนถล่มได้นะครับยังไงชาวเรือนะครับก็อีกนิดนึงครับให้ระวังเรื่องของบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงสักนิดครับ มาแลกการขาดไม้นะครับขาดไม้อากาศ7วันล่วงหน้าครับภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนเพชรบุรีลงมาถึงสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้นะครับจนถึงวันที่11นะครับฝนยังค่อนข้างจะเยอะนะครับอยู่ที่ 60% ของพื้นที่ส่วนวันที่12เป็นต้นไปนะครับฝนลงเหลือ 30-40% ของพื้นที่ครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างนะครับตั้งแต่นครศรีธรรมราชจนถึงจันทร์จังหวัดนะครับวันนี้ถึง12นะครับฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับอยู่ที่60-70% ของพื้นที่แล้วก็มีหนักซึ่งหนักมากได้นะครับแต่ตั้งแต่13เป็นต้นไปนะครับฝนลดลงอยู่ที่ 40% ของพื้นที่ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับข้อจบรายงานพยากรณ์ข่าวอากาศเป็นแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับให้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งนอกกันครับวันนี้ก็ลาตัวไปก่อนครับขอบคุณไม่ลาครับต่อเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน